ทางด้านของเซเลนสกี้เนี่ยวันนี้เดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วขณะเดียวกันจะมีการเข้าพบทางด้านของนายกซาอุดิอาระเบียมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบิลซามานหรือว่า เอ็ม บี เอส ด้วยแล้วจากนั้นทางด้านของเจ้าหน้าที่ยูเครนกับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐจะมีการหารือกันท่ามกลางความคาดหวังว่าสุดท้ายเดี๋ยวสหรัฐโดยโดนัลด์ทรัมป์กับทางยูเครนโดยเซเลนสกี้อาจจะกลับมาเจรจาได้ข้อตกลงดีๆร่วมกันก็ได้แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยจัดหนักจัดเต็มยูเครนมากๆแล้วยูเครนไม่ได้มีไพ่ในมือไม่ได้มีตัวเลือกอะไรจะไปต่อรองกับสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่ทรัมป์เนี่ยเขามีการระงับการให้ข้อมูลข่าวกรองกับทางยูเครนแล้วที่หนักที่สุดเลยก็คือการไม่ให้ยูเครนเนี่ยได้รับภาพถ่ายทางดาวเทียมจากแม็กซ่าครับถามว่าภาพถ่ายดาวเทียมนี่สำคัญขนาดไหนถ้าใครติดตามข่าวไวกับโมนายบุตรมาโดยตลอดจะทราบดีฮะ คือภาพถ่ายดาวเทียมเหล่านี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มีนั่นแหละครับแล้วจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็นำภาพถ่ายดาวเทียมที่ว่านี้ไปประกอบการวางกลยุทธ์ในการโจมตีในการตั้งรับของแต่ละฝ่ายดังนั้นพอไม่มีภาพถ่ายดาวเทียมปุ๊บเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นการปิดตายูเครนเลยครับว่าจากนี้ไปจะทำอะไรดีแล้วผลพวงที่ตามมาคืออะไรอย่างที่ผมเคยรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้ยูเครนเนี่ยเขาเปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบในการบุกเข้าไปยึดบางส่วนของแคว้นคุสในรัสเซียมาได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตารางกิโลเมตรแล้วณขณะนี้รัสเซียก็มีการตีโต้กลับมาแล้วสาเหตุที่รัสเซียตีโต้กลับมาเพราะว่ายูเครนเขามืดแปดด้านอยู่ไม่มีภาพถ่ายทางดาวเทียมนี่แหละครับจับตาดูให้ดีครับอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยูเครนเนี่ยต้องยอมสหรัฐอเมริกาไม่ว่าสหรัฐอเมริกาจะขออะไรหรือไม่อย่างไร